ไก่ มะเขือนี่ก็อร่อยนะคะมะเขือเทศ เห็ดเนี่ยมันจะเหมือนเนื้อไก่เลยนะมันจะหนุบหนุบ แบบว่ากรุบกรุบอะเห็ดเนี่ย ส่วนไอ้ดอกกระหล่ำนี่มันจะหวานหวานนะนี่ คำใหญ่ไปหน่อยไหม มันจะมีรสชาติเผ็ดของพริกที่เราใส่ไปนิดนึงนะแต่ถ้าเราใส่ อะไรนะพริก แห้งเผาอ่ะ ยิ่งอร่อยเลยอ่ะ เสียชายลิรนามอยู่ไหมคะ ขอบคุณนะคะแม่ไก่ป้าควร คุณจอน thank you so much นะคะ ซดน้ำร้อนๆนะอร่อย ขอบคุณนะคะคุณย่า คุณย่า มากินอะไรนะ ต้มข่าไก่บ้านเก๋ เห็นคุณย่าทำแล้วก็ทุกเมนูเลยนะ ไปจำจากบ้านคุณย่ามาด้วย อร่อยค่ะ จะหวานหวานเผ็ดเผ็ดเค็มๆมันๆเนาะ นัวมาก น้ำต้มข่าไก่ ขอบคุณนะคะ คุณยายน้องดา คุณพรไพศาลชาลีนนาม ย่ามาแล้ว <laughs> มารอตั้งนาน <laughs> มารอย่าใช่ไหม มาค่ะมาค่ะ คุณย่าชายลิรนาม คุณยายเจอาย่าน้องคุณนะคะ คุณพรไพศาล เจวาเจวามาค่ะ น้องดา สวัสดีคุณพรไพศาลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณย่าจากน้องดานะคะ นี่กินกล้วยก็มีนะคะ กล้วย ใครเห็นกล้วยยัง กล้วยมันสุกคาหวีเลยคาต้นนะคะคาต้น กล้วยแบบ เนี่ย น่ากินมากเลย ลูกใหญ่ใหญ่นะ มันลูกอวบๆใหญ่ๆอ่ะ ปกติตอนก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยอวบเท่าไหร่แต่ลูกใหญ่ แต่อันเนี้ยอวบอยู่ เอามาล่อเพื่อนๆ <laughs> เอามาล่อยายเล็กยายเล็กก็มีแต่กล้วยกล้วยอะไรนะ กล้วยหวีใหญ่ๆกล้วยหอมอ่ะหวีใหญ่มาก ยายเล็ก บอกว่ายายเล็ก จะกินแตงโมยายเล็กบอกว่าไม่มีมีแต่กล้วย ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนหรือเปล่าเนี่ย มีคนจองไว้ยังไม่รู้ มันไม่ได้ถามพี่เขา เดี๋ยวไม่มีคนจองเรามาทำกล้วยนี่ดีกว่ากล้วยบวชชีดีกว่า ขอบคุณนะคะแม่ไก่ ขออนุญาตนะคะ